รู้จักยอร์ช ยงศิลป์ ไอวันเฉลิม ลูกแม่ลำยอง สู่ไอดอลหนุ่ม KPOP ในที่สุดข่าวลือก็เป็นจริง สำหรับนักแสดงหนุ่มอนาคตไกล น้องยอร์ช ยงศิลป์ ที่แจ้งเกิดจากบทวันเฉลิม ลูกแม่ลำยองในละครทองเนื้อเก้ากำลังจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเกาหลีในปี สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดในค่ำคืนที่ผ่านมาทำเอาโลกออนไลน์แทบแตก หลังมีภาพของยอร์ช ยงศิลป์โผล่ในคลิปร่วมฉลองวันเกิดกับเหล่าเด็กฝึกในนาม Trainee A จากค่าย Big Hit Entertainment ค่ายเดียวกับวง บี ที เอส ที่โด่งดังระดับโลก ทำให้แฟนๆ ต่างคาดเดากันไปในทางเดียวกันว่าหนุ่มยอร์ชเป็นหนึ่งใน member ลับที่รอการเปิดตัวและเตรียมเดบิวต์เร็วๆนี้ ส่งผลให้แฮชแท็ก แฮชแท็กยอร์ช ยงศิลป์ แฮชแท็ก Trainee A แฮชแท็กยอร์ช ยงศิลป์ ทะยานพุ่งติดเทรนด์ไม่หยุด และในเวลาต่อมาก็ได้รับการเปิดเผยจากผู้จัดการส่วนตัวของยอร์ชที่ระบุว่าน้องยอร์ชและครอบครัวขอบพระคุณค่าย Big Hit Music ที่ให้โอกาสน้องยอร์ชได้เป็นหนึ่งในครอบครัวของบริษัทนะคะ และน้องยอร์ชกับทุกคนในครอบครัว ขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสให้น้องยอร์ชได้เดินทางตามความฝัน ซึ่งก็มีแม่ลำยองอย่างนุ่นวรนุชเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้ ขณะที่แฟนๆก็ร่วมยินดีกรี๊ดกราดกันสนั่นเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ